การปรับตัวและเตรียมความพร้อมสู่การเป็นองค์กรฐานนวัตกรรม Innovation Driven Enterprise ไอ ดี อี ต้องอาศัยบุคลากรที่มีทักษะ ความเชี่ยวชาญ และเข้าใจในบริบทววน ที่มีการนำหลักการ รู้แนวคิดด้านเศรษฐศาสตร์ การตลาด การสื่อสาร บริหารโครงการ และแก้ไขความขัดแย้งได้ แม้ต้องทำงานภายใต้งบประมาณ และทรัพยากรที่จำกัด ก็ไม่ใช่อุปสรรคและบูรณาการศาสตร์ทั้งหลายมาประยุกต์ใช้ในการวางแผน กำหนดโจทย์วิจัย พัฒนาโครงการ ซึ่งยังคงขาดแคลนและเป็นที่ต้องการในหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน การสร้างและพัฒนาผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรม Research Development and Innovation Manager หรือ RDI Manager เป็นหนึ่งในภารกิจส่งเสริมความเข้มแข็งของหน่วยงานในระบบววน ที่ดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งหวังที่จะปิดช่องว่างปัญหาความขาดแคลนกำลังคนด้าน RDI Manager ให้เพียงพอกับความต้องการ รวมทั้งมีทักษะความรู้ความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันการใช้ประโยชน์งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์สำคัญของประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้ประโยชน์งานวิจัยและนวัตกรรมทั้งสามด้านคือ ด้านเศรษฐกิจ ด้านชุมชนและพื้นที่ และด้านนโยบาย การเตรียมความพร้อมบุคลากรที่มีทักษะ ความเชี่ยวชาญ และเข้าใจในระบบววน จึงเป็นเรื่องสำคัญ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สกสว ร่วมกับสถาบันพัฒนาบุคลากรแห่งอนาคต สวทช ได้มีการพัฒนาโครงการ การพัฒนาผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจ RDI Manager for Commercialization ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรระดับผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรม สำหรับหน่วยงานวิจัยทั้งในภาครัฐและเอกชน ให้สามารถผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรม สู่การใช้ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ RDI Manager for Commercialization เป็นการพัฒนาศักยภาพและยกระดับบุคลากรดังกล่าว ให้สามารถมองเห็นภาพรวมและเข้าใจการทำงานด้านนี้ได้ครอบคลุม ตั้งแต่แผนงานระดับนโยบาย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภารกิจขององค์กร และกลไกการสนับสนุนด้านการวิจัยและพัฒนาของประเทศ เกิดความเข้าใจกระบวนการบริหารงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อการใช้ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจแบบครบวงจร รูปแบบเนื้อหามีทั้งภาคการบรรยาย การฝึกปฏิบัติจากโจทย์จริง ออนไลน์ กิจกรรมการศึกษาดูงานหน่วยงานต่างๆ การจัดกลุ่มผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษา แนะนำผู้เข้ารับการอบรมในแต่ละด้าน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานร่วมกันในลักษณะเครือข่ายหรือ RDI Networking เสริมสร้างความสัมพันธ์ของเครือข่ายบุคลากร ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ ด้านชุมชนและพื้นที่ ด้านนโยบาย และระดับผู้บริหาร โครงการพัฒนาผู้จัดการงานวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจ RDI Manager for Commercialization ที่จัดขึ้นเป็นปีที่สอง มีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วม
บริษัทของแพคเองเนี่ยเราก็มีการทำวิจัยแล้วก็ อยากจะทำให้เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นนะครับรวมถึงเวลาเข้าไปดูรายละเอียดโครงการปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว หลักสูตรนะครับหรือว่าตัว topic ต่างๆเนี่ยดูเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ
คิดว่าหลักสูตรนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจกระบวนการบริหารจัดการงานวิจัยได้ดีขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งมาจัดการงานวิจัยเหล่านี้ให้มันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือว่าให้ เอาไปสู่เชิงพาณิชย์ได้เนี่ยก็จะทำให้งานที่พวกเราทำออกมาเนี่ยมันมีคุณค่ามากขึ้น
อาร์ ดี ไอ คอม สอง อะค่ะก็ได้มีหลักสูตรในตัวบทเรียนที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับพวกในเรื่องของสตาร์ทอัพหรือเป็นในเรื่องของการตลาดนี้ค่ะพอเห็นหลักสูตรก็เลยอยากที่จะเข้าร่วมทันทีค่ะ
พัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น ฝาขวดเนี่ยที่เรามีการพัฒนารูปทรงใหม่ทำให้ทำให้เทง่ายขึ้นไม่หกเลอะเทอะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานวิจัยที่อยู่ใกล้ตัวที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ กับกับธุรกิจของเราครับ
ไอเดียธุรกิจบางอย่างที่เรานำไปต่อยอดได้จากที่เราไม่เคยคิดในมุมนั้นมาก่อนนะครับก็ทั้งโครงการเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับแพคครับ
ก็อย่าง ที อาร์ แอล อย่างเงี้ยเราก็จะเอามาดูว่าตอนเนี้ย นวัตกรรมที่เราทำเนี่ยถึงระดับไหนแล้ว แล้วก็อย่างตัว negotiation ที่เป็นหลักสูตรที่อาจารย์มาสอนในการที่ communication negotiation เราก็จะมาใช้ในแบบเชิงธุรกิจว่าแบบถ้าเราจะติดต่อสื่อสารเราจะต้องใช้ ยังไง รวมทั้งเรื่องสิทธิบัตรก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ
การทำ project management นะคะ หรือทำ pitching skill นะคะ ซึ่ง ก็มีกิจกรรมให้เราได้ทดลองในการที่เราจะออกขายผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
จะทำให้เรารู้ว่าทางตลาดเนี่ยต้องการผลิตภัณฑ์อะไร และทำให้เราเนี่ยได้ ทำการวิจัยนะคะในสิ่งที่ทางตลาดต้องการ
เราอาจจะต้องกลับมาตั้งหน่วยงาน หรือว่าทำโครงสร้างของหน่วยงาน ให้ นักวิจัยในคณะเราเนี่ย เข้าใจว่าเราจะมีวิธีการดำเนินงานยังไง ซึ่งจะทำให้ งานวิจัยของเราเนี่ย scale up ได้
ผู้ร่วมเรียนในโครงการนี้ค่ะเป็นคนที่น่าสนใจมากๆ อันนี้เป็นการเปิดโลกทัศน์ของเราว่า เขาทำอะไรกันบ้างนะคะน่าน่าน่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็มีบางท่านที่เราสามารถจะเชื่อมโยงเกิดความร่วมมือได้ภายในในอนาคตนะคะ
โครงการนี้นะคะก็ทำให้รู้สึกว่าเราได้รู้จักคนได้สร้างเครือข่ายนะคะ นักวิจัยเนี่ยไม่สามารถทำได้อยู่คนเดียวนะคะ จะต้องมีเครือข่ายที่มาช่วยสนับสนุนกันและกันนะคะนำจุดแข็งของแต่ละคนเนี่ยมารวมกัน แล้วก็ ร่วมพัฒนาให้ออกเป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้ค่ะ
จัดว่าความรู้แบบว่าแน่นนะครับทฤษฎีจัดเต็มนะครับ วิทยากรแต่ละท่านก็แชร์ทั้งไอเดียธุรกิจนะครับการเอาไปปรับใช้นะครับรวมถึงเพื่อนๆที่กับพี่ๆนะครับที่ร่วมโครงการนะครับก็มีอัธยาศัยดีมากนะครับแล้วก็อาจารย์แต่ละท่านที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็ให้ความรู้เต็มที่นะครับมีตรงไหนที่ติดขัดที่สอบถามเพิ่มเติมนะครับอาจจะไม่ได้ตรงกับทาง เนื้อหาที่จะสอนก็ยินดีที่จะแชร์นะครับก็เป็นความประทับใจที่ได้รับกับโครงการนี้ครับ
ที่รู้สึกได้เมื่อเข้าร่วมก็คือเราได้พบอาจารย์หรือว่านักวิจัยคนที่ท่านใหม่ๆอะค่ะที่เขาทำงานวิจัยที่หลากหลายแล้วก็เราได้ปฏิสัมพันธ์แล้วเราก็ได้มีเครือข่ายที่รู้ว่าอาจารย์ทำอะไรหรือเราได้พูดคุยเพื่อต่อยอดต่อไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
เชิญชวนผู้ประกอบการนะครับหรือบริษัทที่ กำลังสนใจทำงานวิจัยนะครับหรือว่ามีการทำงานวิจัยไปบ้างแล้วนะครับงาน ไอ ดี ต่างๆที่อยากจะมีตัวทฤษฎีหรือเป็นขั้นตอนที่มาดูครอบคลุมของงานวิจัยของตัวเองนะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากสำหรับผู้ประกอบการ ในภาคเอกชน และคนที่ทำนักวิจัยที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐหรือสถาบันการศึกษา เพราะว่าจะทำให้เราได้อัปเดตของเทรนด์งานวิจัยที่อยู่ในโลกตอนนี้ แล้วก็ลักษณะของงานวิจัยที่เหมาะกับธุรกิจของประเทศ แล้วก็ ecosystem ของประเทศ ก็เลยอยากเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการนี้
สำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าจะเอางานวิจัยเนี่ยไปสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างไร หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเอางานวิจัยของตัวเองเนี่ยไปต่อยอดทำอะไรเนี่ยก็ แนะนำให้ลองมาเรียนคอร์สนี้ดูครับ หลักสูตรนี้ก็จะ ได้ ไอเดียแง่คิดแล้วก็จุดประกายความคิดต่างๆ ที่จะสามารถนำงานวิจัยต่างๆเนี่ยไปใช้ใน เชิงพาณิชย์ต่อไปได้ครับ
สำหรับโครงการนี้ในรุ่นต่อไปเป็นรุ่น อาร์ ดี ไอ คอม สาม นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านอาจจะสนใจเข้ามาร่วมกัน แล้วก็อาจจะมี network ที่มาร่วมงานกันได้ในอนาคตค่ะ
โครงการนี้ก็จะบอกทุก ทิศทางนะคะให้เราเนี่ยได้รับรู้ว่าเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไอ พี นะคะเรื่องของการทำ pitching โฆษณาผลิตภัณฑ์ของเรานะคะการบริหารโครงการนะคะ ต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ในโครงการนี้แล้วค่ะก็อยากให้เชิญชวนทุกคนให้มาร่วมโครงการนี้กันค่ะ